สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้าอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่กับ Peugeot 407 Coupe สุดยอดรถหายากจากประเทศฝรั่งเศสครับ Peugeot 407 นั้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 2004 ในรูปแบบของซาลูน 4 ประตู ที่มีหน้าตาโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และรถในตัวถังซาลูนที่โด่งดังที่สุดก็เห็นจะหนีไม่พ้น รถจากเรื่องแท็กซี่ 4 และ 5 ภาพยนตร์รถซิ่งจากฝรั่งเศสนั่นเอง ส่วนรุ่นต่อไปในรหัส 407 ก็คือ 407 SW Station Wagon ทรงสวย ซึ่งหาได้ยากยิ่งในบ้านเราเหมือนกัน แต่ที่สุดของตระกูล 407 ก็คือ 407 Coupe รถซึ่งหายากสุดๆในบ้านเรา ถ้าไม่ได้ถ่ายรายการนี้ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเจอมันบนท้องถนนเลยครับ เอาเป็นว่าเรามาดูกันนะครับ ว่านอกจากความสวยงามที่รถคันนี้ 5 ดาวเต็มแล้วเนี่ย มันยังมีอะไรเด่นอีกบ้าง
โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน Peugeot 407 Coupe เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,700 ซีซี เป็นดีเซล V6 นะครับ V6 24 วาล์ว 204 แรงม้า กับแรงบิด 440 นิวตันเมตรนะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าในรถยนต์นี่ ไม่ได้ยินนะฮะแทบไม่รู้เลยว่าเป็นรถเครื่องเบนซินหรือดีเซลนะ เงียบทีเดียวแหละเรียกว่าเงียบทีเดียวเลยนะ ภายในของรถคันนี้เนี่ยก็เป็นสีดำตัดกับ สีออกไปทางเชอรี่นะครับ แต่เชอรี่กำๆนะสีไวน์อ่ะไวน์แดงนะฮะก็ตามสไตล์รถฝรั่งเศสนะไวน์บอร์โดนะครับ การขับต่างๆก็ดีนะฮะรถคันนี้วิ่งไป 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นก็ถือว่าน้อยมากนะฮะ นุ่มนวลดีนะอัตราเร่งเป็นยังไงตอนนี้นี่วิ่งอยู่ที่ประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 1,900 รอบต่อนาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะทำอัตราเร่งแซงนะครับลองดูนะครับ ก็ ดึงจมเบาะพอสมควรเลยนะฮะ เนี่ยถึง130 140 150โอ้ อัตราเร่งดีเลย ดีเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับถึงจะเป็นดีเซลนะฮะ แต่เขาว่ากันว่าตีนปลายของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ228อะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่เร็วทีเดียวอัตราเร่งจากจุดหยุดนิ่งถึง100เนี่ย ก็ประมาณ8วินาทีกว่าๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะอาจจะไม่ได้แบบร้อนแรงรุนแรงอะไรมากแต่ เอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ อยู่ที่80เร่งอีกทีหนึ่ง รถคันนี้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ใช้ได้ นะ เงียบนะฮะเราเร่งถึง150นี่ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเท่าไหร่เลยนะเสียงก็เบามากเลยนะฮะทั้งที่เป็นดีเซลแท้ๆเลยนะ โอ้ช่วงล่างดูนุ่มนวลดีจังเลย นะ การเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆตัวรถออกไปทางนุ่มนะฮะช่วงล่างไปทางนุ่ม นั่งสบายเบาะนั่งนี้นั่งสบายมากเลยนะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสามารถกระดกหน้ากระดกหลังได้และที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ย พวงมาลัย ปรับระยะนะครับยืดเข้าสูงต่ำเนี่ยด้วยระบบไฟฟ้า
ทำให้การปรับให้เข้ากับตำแหน่งของคนขับเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำถูกต้องตามหลัก ergonomic และนอกจากนั้นเนี่ยในเวลาที่เข้าและออกจากรถพวงมาลัยยังสามารถหลบจากคนขับได้อีกด้วยและอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเนื่องจากรถคันนี้เป็นคูเป้2ประตู4ที่นั่งที่นั่งหลังได้จริงนะครับเบาะหลังเนี่ยใหญ่นั่งสบายเบาะนั่งด้านหน้าจะเลื่อนเข้าและออกได้โดยอัตโนมัติเพื่อให้คนนั่งด้านหลังสามารถเข้าไปนั่งด้านหลังได้อย่างสะดวกสบายสมกับเป็นรถนั่งระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง
นะครับพรีเมียมเลยทีเดียว พวกแดชบอร์ดต่างๆทริปคอมพิวเตอร์ทำงานปกติหมดนะฮะไม่ได้ซีดจางนะฮะเป็นสีน้ำตาล matching กับ interior ที่เป็นสีไวน์นะครับก็เข้ากันดีนะฮะ ใช้ได้เลยล่ะ นะปุ่มเปิ่มต่างๆก็สวยงามนะฮะ หน้าปัดก็ดูดีมีคลาสนะครับก็เป็นขอบโครเมียมข้างในก็เป็นลายเหมือนกับคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ ถือว่าเป็นรถที่หายาก นะ
และอีกจุดที่หายากรถคันนี้นะครับก็คือปุ่มเปิดท้ายรถครับมันอยู่ตรงตำแหน่งเลข0เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่รู้จักกันจริงหาไม่เจอนะครับส่วนด้านความปลอดภัยนั้นรถคันนี้ผ่านการทดสอบการชน Euro NCAP แบบฉลุยด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาว
มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะสงสัยแล้ว ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นะกับรถยนต์ที่วิ่งมา 75,000 กิโลรถปี 2006 นะฮะ ก็หลายปีแล้วนะ 12-13 ปีแล้วแต่สภาพนิ่งมากนะครับเครื่องยนต์ดีเซล รถคันนี้เจ้าของเขาบอกเขาขอไว้ว่า 890,000 บาทนะฮะ กับรถที่หายากนะครับ การซ่อมบำรุงอะไรนี่ก็ต้องใช้อู่ที่ชำนาญเกี่ยวกับพวกอู่เปอร์โยนะฮะเพราะรถคันนี้เนี่ยอยู่ในยุคที่ยนตกิจเนี่ยเป็นผู้ที่นำรถคันนี้เข้ามานะฮะแต่ผมว่าศูนย์เปอร์โยในปัจจุบันนี้ก็สามารถจะ service รถคันนี้ได้นะครับเครื่องยนต์เป็น HDI Diesel Turbo ไม่น่าจะ service อะไรยากนะครับรถพวกนี้ อะไรเนี่ยถ้าเกิดเป็นอะไรตัวถังอะไรก็คงต้องรอนานตามปกตินะฮะสำหรับรถนำเข้านะครับ แต่สำหรับคนที่จะซื้อไปสะสมก็คงไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย สวยไม่จืดตานะครับดูได้นานๆดูกันยาวๆเพลินๆตาเลยนะฮะโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา Car Culture Thailand นะครับและเราสัญญาว่าเราจะมีรถแปลกรถดีมาให้ท่านชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ